สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังอุ้มบุญ มื้อนี้สิพามาแอบส่อง เบิ่งค่ะ ตัวแดงๆก็แอบส่องอุ้มบุญนอน ว้า คักหลายค่ะมื้อนี้ เสียงโกนกระดังค่ะ ฝันดีบ่ล่ะ คือสิฝันดีเนาะ นอนสบายใจเฉิบเลย เบิ่งตัวแดงๆส่อง จอบส่อง จอบแนมตา อุ้มบุญแล้วค่ะ ลูกสาว ตาก็อยากมึนค่ะ แต่ก็บ่ลุก ง่วงจัดเลยค่ะนี่ เมื่อคืนสงสัยสิหนีเที่ยวค่ะ หนีเที่ยวแต่แท้ละเด้อนี่ นอนบ่ลุกเลย แม่มาอยู่ใกล้ก็บ่ลุก เบิ่งตัวแดงๆก็จ้อง เอ้า เมียขึ้นมานี่เห็นตัวแดงๆสิว่าจั่งใดน้อ ท่านอนอันเซ็กซี่ค่ะ ง่วงแห้งค่ะ หลับเต็มที่เลย เสียงโกนค่ะพี่น้อง ฟังเสียงโกน น้ำลายก็สิเหยตี้เนาะเพิ่นนอน ยามมื้อคืนยุงหลายค่ะ น้องก็เลยนอน นอนซุมื้อค่ะช่วงนี้ เสียงกูนสิพาพี่น้องมาฟังเสียงกูนไกลๆ <laughs> ผายลมอีกค่ะ มีตดอีก เลือดลมแล่นดีค่ะ เบิ่งตัวแดงๆจ้องหน้าอยู่ ลุกขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง หลับลึกแล้วค่ะ สงสัยสิบ่ตื่นดอก ฝันเอาเลขอยู่บ่ บอกพ่ออูดแหน่เด้อพ่ออูดซื้อเท่าใดบ่เคยถืกจักเที่ย <laughs> ตัวแดงๆก็จ้องหน้าอยู่ค่ะ จ้องอยู่ แต่บ่ตื่นค่ะ โอ้ยเนาะ เอาผ้าห่มมาห่มให้นี่คือสินอนอุ่นดีเนาะ ห่มห่มมิดบ่พี่น้องผ้าห่มต้องผืนใหญ่ๆแล้วนี่ หนาวแล้ว มีผ้าห่มห่มนอน <laughs> ถ้านอนพี่น้องเป็นตา กอดดีบ่ ถ้านอนสาวหลา อยู่แต่บ้านกินกะนอน หลับลึกแห้งค่ะ บ่ได้ยินหยังเลย ท่านอนอันเซ็กซี่ของน้องอุ้มบุญ น้ำลายก็สิเหงยติเนาะเพิ่น คักแห้ง นอนดนละค่ะ ก็ประมาณสิบยี่สิบนาทีละค่ะนอนนี่ เอ้ย ม่วนหลาย เบิ่งปากแหวๆเพิ่น น้ำลายสิเหงยเลยล่ะ ลึกแห้งค่ะ หลับลึกแห้ง บ่ฮู้เมียหยังเลย ลมก็เย็นค่ะ ช่วงนี้ก็ยุงหลาย น้องๆช้างก็สินอน กลางวันเกือบซุโตค่ะ เอาเจ้าแดงนั่งเฝ้าอุ้มบุญ <laughs> เสียงโกนพี่น้องเอ้ย เสียงโกนบ่แม่นค่อยๆเลยค่ะ ฝันเอาเลขให้พ่ออูดเด้อสองตัว ซื้อเท่าใดบ่หาจักเที่ย งวดนี้ล่ะลูกสาวกำลังนอนฝันเอาเลขให้อยู่ ได้ขี่แท้รถสิบล้อนี่ คักแห้ง บ่ฮู้เมียเลยค่ะ เข้าใกล้บ่ได้ก็บ่ฮู้เมีย เอาตาหน่อยเริ่มมึนแล้ว สิลุกบ่ แม่จะมากวน อุ้มบุญ กำลังนอนแสบๆสิว่า นอนม่วนๆ เห็นบ่นี่ตัวแดงๆมานั่งเฝ้าอยู่นี่ เป็นตากอดดีบ่พี่น้องเบิ่งสภาพสาวสวย คนงามบ้านตากลางบ่ได้ไปงานสร้าง กินแล้วก็นอนม่วนหลาย บ่ตื่นเลยค่ะ หลับลึกแฮงมื้อนี้แม่ค่ายพามาสำรวจท่านอนอุ้มบุญค่ะ ขนาดแม่อยู่ใกล้ปานนี้ยังบ่รู้สึกตัวเลยค่ะ ก็ขอบคุณโครงการคชอาณาจักร ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคน เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ